สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าเป็นพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์พิธีกล่าวคำอาราธนาศีลและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะและกัลยาณมิตรยุพินคำล่าเป็นผู้นำกล่าวคำถวายจากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญดอกไม้ทิพยมงคลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นประกอบพิธีบูชาข้าวพระโดยประธานอัญเชิญโถบูชาข้าวพระประจำเดือนกุมภาพันธ์โดยมีกัลยาณมิตรวรรณสาโทโมโนะเป็นผู้อัญเชิญถวายส่วนพิธีกดปุ่มไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระโดยมีกัลยาณมิตรวิชุดามัตสึโมโตะเป็นเจ้าภาพก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ณหอฉันคุณยายอาจารย์พร้อมกันนี้ก็ได้พร้อมใจกันกล่าวคำขอขมาต่อพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมและร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลกผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่นครั้งที่ 174 ซึ่งในครั้งนี้มีเจ้าภาพได้นำผ้าป่ามาร่วมถวายทั้งหมด 4 คณะโดยมีตัวแทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่าดังนี้ค่ะ กัลยาณมิตรวรรณสาโทโมโนะกัลยาณมิตรปราณีซูชิยะและกัลยาณมิตรพิมพันธ์โจโนะจากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายโคมาคประทีปโดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการเกตและกัลยาณมิตรเกสรอากิบะเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์และในการนี้พระอาจารย์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ